สุขที่แท้จริงก็พูดได้หลายอย่างนะพระองค์ก็ตรัสไว้หลายอย่างก็ตรัสว่าสุขอันเกิดจากการไม่ยึดมั่นถือมั่นสุขอันเกิดจากการถอนอุปทานอย่างนี้นะนั้นถ้าเราไม่ยึดอะไรว่าเป็นเราเป็นของเราเนี่ยถ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันแตกทำลายเราจะทุกข์ไหมเราก็ไม่ทุกข์เพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ของเรานั้นเวลาของของคนอื่นเนี่ยเสียหายเราก็ไม่เคยทุกข์แต่ถ้าของเราเสียหายเราจะรู้สึกว่าทุกข์ใช่ไหม ทำยังไงจะไม่ให้รู้สึกว่ามีของเรา แล้วก็มีเราทีนี้ไอ้ของเราเนี่ยมันมีเพราะมีเรานะพอมีเราปุ๊บมันก็มีของเราเราก็ต้องเลยเลยต้องละความเป็นเราว่าเราก็ไม่มีถ้าเราถอนความยึดมั่นในความเป็นเราออกเนี่ยของของเราก็ไม่มี เมื่อของนั้นนะเสียหายแตกทำลายไปเราก็ไม่ทุกข์และเมื่อตัวเราแตกทำลายป่วยเจ็บนะ หรือต้องตายไปเราก็จะไม่ทุกข์เพราะการแปรปรวนของรูปใช่ไหมเพราะเราเห็นแล้วว่ารูปนี้ไม่ใช่เราเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอารมณ์นามธรรมก็ไม่ใช่ของเราไม่มีอะไรเป็นเราเลยอย่างนี้อ่า พระองค์ก็เลยเปรียบเหมือนกุมารหรือกุมารีน้อยๆที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินบ้างด้วยทรายบ้างเคยเล่นไหมเคยอ่าตราบใดที่เขายังมีฉันทะคือความพอใจราคะความกำหนัดนันทิคือความเพลินตัณหาคือความอยากในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายนั้นนะเขาก็ย่อมอาลัยนะเวลาเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายเนี่ยเรายังเล่นสนุกอยู่ถ้าเพื่อนจะมาเอามือเอาเท้ามาเตะให้พังเนี่ยชอบไหมไม่ชอบใช่ไหม เราก็จะปกป้องคุ้มครองใช่ไหมอ่าแต่เวลาใดที่เราเบื่อละเราเล่นเบื่อละใช่ไหมเราก็จะทำยังไงเอามือและเท้าปัด นี่เพื่อนไม่ต้องหรอกฉันเองเลยใช่ไหม เราก็เอามือเท้าปัดเลี่ยลายกระจายดินนะเรือนที่ทำด้วยดินและทรายนั้นไปใช่ไหมเหมือนกันถ้าเรามองว่ารูปเราไม่ใช่เรา เราไม่มีความอาลัยไม่มีความยึดมั่น เวลาร่างกายเราเจ็บเราป่วยเราแตกสลายหรือพ่อแม่เราเจ็บเราป่วยเราแตกสลายเราก็จะไม่ทุกข์ใช่ไหมนี่แหละความทุกข์จะหมดไปความทุกข์จะสิ้นไปเพราะการถอนอุปทานความยึดมั่นอันนี้ความสุขมันก็มาโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะสุขจากความไม่ยึดมั่นถือมั่นเข้าใจไหมอ่า